จะมีซิลเวอร์เซนต์เดินทางไปกับมารีนด้วย
หมัดดาวตก ยอมรับหมัดดาวตกตรงๆโดยไม่มีบาดแผลเลยสักนิดเดียว
เออ
ฝีมือของเจ้ากับเขาน่ะมันต่างกันลิบลับตายซะ
ฮะ ก็คุณมารีน เออ
เจย่าตายแล้ว เจย่า
อย่ามาเกะกะนะเจ้าหนู
เจย่า
จะมีเรื่องคาใจอยู่นิดหน่อยเธอรีบออกไปหนห่างจากหลุมศพของเสียย่าโดยเร็วเถอะ ออกมาซะเจ้าคนเด็กตาย เพราะก็ไม่ได้พังเลือดก็ไม่ได้ไหลคือหมัดลวงตานี่เอง นางมาริน หลอกตามิสตี้คนนี้ไม่ได้หรอก
เก่งจริงๆนี่เหรอความสามารถของซิลเวอร์เซนต์น่ะ